สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาแล้วนะคะ นางฟ้ามารายงานตัวค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนางฟ้าไม่สนับสนุนนะคะ คลิปนี้นำมาฝาก เอฟ ซี ที่ชื่นชอบแนวเลขคณิตเท่านั้นนะคะ สูตรนางฟ้าเป็นสูตรแนวเลขคณิตนะคะนำมาบวกลบคูณหารเพื่อ คำนวณออกมาเป็นสูตรเด็ดสูตรดับ เพื่อหาสูตรเด่นแล้วนำมาเปรียบเทียบเลขที่อยู่ในใจของ เอฟ ซี เพื่อค้นให้ได้เลขที่เด่นนะคะนำมาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นางฟ้าเรียกสูตรนี้ว่าสูตรเด็ดสลากรางวัลปังๆนะคะ นางฟ้านำมาฝาก เอฟ ซี นะคะ สูตรนี้เราเรียกว่าสูตร ดับนะคะ นางฟ้านำมาฝากงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะ สูตรดับหลักแสนนะคะ เลขรางวัลที่หนึ่งนะคะ หลักแสนดับศูนย์นะคะ ศูนย์ดับแปลว่าไม่มานะคะ หลักแสนนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนางฟ้าไม่สนับสนุนนะคะ ใครชอบก็ช่วยพิมพ์คำว่าปังปังปังนะคะ กดถูกใจและกดแชร์ให้นางฟ้าด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ สูตรนางฟ้าใช้เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าจริงจังมากเกินนะคะ สิบงวดมีพลาดสามงวดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรแนวทางนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ เนื้อหานี้เป็นเพียงเลขคำนวณนะคะ นำมาเป็นแนวทางนะคะ สูตรที่สองนะคะ สูตรดับหลักแสนงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ หนึ่งดับนะคะไม่มานะคะ หลักแสน รางวัลที่หนึ่งนะคะ หลักแสนหนึ่งไม่มานะคะ อีกหนึ่งสูตรนะคะนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ใครชื่นชอบอย่าลืมนะคะ กด พิมพ์คำว่าปังๆนะคะ แล้วกดถูกใจให้นางฟ้าแล้วนางฟ้าขอช่วยแชร์ให้นางฟ้านะคะ อยากได้ยอดล้านวิวนะคะ สูตรนี้นะคะ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบนะคะ ใช้เพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะคะ อย่าจริงจังมากเกิน อย่างงมงายนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ สูตรนางฟ้าเป็นสูตรปักหลักนะคะ เป็นสูตรแนวทางนะคะ ขอให้มีความเพลิดเพลินบันเทิงใจและมีความสุขกับตัวเลขนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรที่สามนะคะ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะคะ สองดับนะคะ ไม่มานะคะ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะคะ นำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากรางวัลเท่านั้นนะคะ นางฟ้านำสูตรเด็ดสลากรางวัลปังๆมาฝากนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มีความสุขกับตัวเลขเพลิดเพลินกับตัวเลขนะคะ ขอให้ปังๆๆนะคะ อย่าลืมพิมพ์คำว่าปังๆ และกดถูกใจและกดแชร์ให้นางฟ้าแม่นเวอร์ด้วยนะจ๊ะคะ สวัสดีค่ะ